บ วันนี้เรามาคัดหอย เพื่อจำหน่ายนะครับ 1 กระชังขนาด2คูณ4นะครับ จะได้มากได้น้อยนะครับ ก็พอดีแม่ เท ลงไปในผ้าแล้วก็ มันเลยนะครับ ต้องเก็บขึ้นมา ก็เช็คดูความอ้วนแล้วก็ ยังไม่เป็นที่พอใจเพราะว่า ชุดนี้เป็นหอยผสมนะครับ คือมีหอยที่คัดแล้ว แล้วก็หอยที่ยังไม่ได้คัด รอบนี้ก็เลยมาคัดอีกรอบหนึ่งเพื่อแยกเอา หอยที่พร้อมขายพร้อมจำหน่ายนะครับ ส่วนตัวเล็กเราก็เอามาประกอบอาหารนะครับ ไม่เลี้ยงต่อนะครับ เพราะว่าเลี้ยงก็ไม่ค่อยโตครับ ก็เลยตัดสินใจว่าเรา เอาไปทำแกงแจกพี่แจกน้องกินดีกว่านะครับ หรือไม่ใครสนใจก็ทักครับ